สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ให้ดูสลัดเรดโอ๊คที่เรามาหวานหวานหวานไว้ในหม่องที่เราหมักดิน ที่เราหมักดินเอาไว้นะ แล้วทีนี้เราก็เอาเม็ดของ มะยงชิดที่เรากินกินแล้วมาโรยไว้แปะๆเอาไว้เดี๋ยวเราจะต้องถอนออก เยอะจัด คือมะยงชิดเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเพาะเอาไว้เสียบยอด เพราะว่ามะยงชิดถ้าเพาะจากเมล็ดเขาจะมีรากแก้ว ว้ายแล้วติดออกมาด้วยเลย เนี่ยเขาจะมีพวกรากแก้วใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องถอนออก นี่ ใครชอบกินก็ไปหามาปลูก ชอบกินอะไรก็เอามาปลูกแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก เนี่ยเราใส่ไว้หลายเม็ดมากเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนต้องเอาออกเพราะว่าเราจะให้ เออ เราจะให้เรดโอ๊คอยู่ เอามาหวานๆไว้นะเมล็ดแสดงว่าเมล็ดพันธุ์ซองนี้โอเคอยู่ เสียดายไหมเสียดาย เอาหวานๆไว้เนี่ย งอกมาเต็มเลยเห็นป่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ถ่ายคลิปสั้น <laughs> อย่าลืมนะถ่ายคลิปสั้นกันด้วยนะจ๊ะทุกคน อุ๊ยเช้ามาก็ถ่ายหลายอันเนี่ยเรารู้ละเดี๋ยวเราจะ หยุดพัก สายตาแบบเสาร์อาทิตย์แต่เราจะปล่อยแบบคลิปสั้นนะ เราจะปล่อยคลิปสั้น ช่วงที่เราหยุดต่อไปนี้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เราจะถนอมดวงตาของเรา เพื่อที่ รักษาสุขภาพดวงตาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เห็นไหมต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของพวกเรามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยน เออ ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เด้อพวกเรา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนท่องไว้ ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอโอ้โหโรยไว้เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม ดูสิเนี่ย เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะเพาะเอาไว้เพื่อที่จะ ทำ เอ่อ เสียบยอดทำเป็นต้นตออ่ะ เพราะว่าที่เพาะจากเมล็ดพวกทุลงทุเรียนก็เหมือนกันเขาเอาไว้เสียบยอด เพาะเมล็ดมันจะแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเขาถึงนิยมที่จะเพาะเมล็ดเพื่อจะเอาไว้เสียบยอดทำต้นตอเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ เหมือนพวก มะเดื่อฝรั่งอะไรเงี้ย เขาก็จะเอามะเดื่อชุมพรอุทุมพรเหมือนน้องหนวดที่น้องหนวดทำอ่ะน้องเอทำนั่นแหละมาเสียบ เพื่อให้เป็นต้นตอ นี่เดี๋ยวกัน อุ้ยนี่น้องหนวด นี่มาไม่ได้ขอแต่ที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ไปติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้ เอ่อไปทักหาอยากได้อะไรบอนสีไม้ด่างมีหมดพืชมงคลมีหมดนะจ๊ะ สองตายายนี่ก็ขยันกัน โอ้ขยันไปนะขยันไปนะจ๊ะน้องหนวด ขยันไปจนกว่าพวกเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง จนกว่าจะเกษียณน่ะ อืม นี่ได้ละ ได้แล้วไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะ ไม่มีที่ปลูกก็หมกไว้ตรงนี้แหละ ว่าจะเหลือไว้มันน่าจะมีที่มันยังไม่งอกอีก เพราะเราชอบเอาเม็ดมาหว่านๆเลยหลุดโรยไว้ อันนี้เราก็เอาเม็ดไปเพาะไว้หลังบ้านแล้วนะลงดิน ยังไม่งอก ไปซื้อมาอยากกินอะไรชอบปลูกอะไรก็ บำรุงหน่อยแต่ถ้าเพาะจากเมล็ด รับรองได้นานกว่าจะได้กินน่ะ แปดปีอ่ะเจ็ดแปดปีน่ะ บำรุงดีๆอาจจะหกปีก็ได้ นะจ๊ะทุกคนธรรมชาติของพืชเนี่ยมันต้องใช้เวลา อ่ะปลูกเอาไว้หมองนี้กันนะ อืม นี่ที่เราตัดใบแต่งใบไป มะเขือเปราะ กระท้อนหน้าแว่นอันนี้ถ้าเกิดแก่ๆแล้วก็ไปโรยๆหวานๆไว้ พอเขาเป็น พอเขาแก่ๆเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ ไปโรยต่อปลูกต่อ เพราะว่าเราก็จะได้มีกินอย่างต่อเนื่องไง คือฤดูแล้งฤดูแล้งฤดูแล้งไม่ใช่แล้งนะจ๊ะฤดู แล้งนี่แหละที่มันจะทำให้พืชผักต่างๆมันแพง พอแพงเนี่ยพวกเราจำเป็นมากเลยที่ต้อง เราก็ได้กินผักแพงไง แต่นี้เราปลูกพยายามปลูกเองไม่มีพื้นที่ก็ปลูกในนี้ ปลูกในกระถาง เล็กๆก็ได้ อะไรที่ชอบกิน ปลูกกันนั่นแหละ เข้าใจใช่ไหม อะไรที่เราชอบกินเราก็ปลูกกันนั่นแหละนี่แน่นนี่ เนียงเห็นปะ คือหว่านไว้โรยไว้ เขาจะงอกเขามาเอง นี่อ่อมแซบอ่อมแซบปลูกไว้นะอ่อมแซบเนี่ยเราจะมีกินตลอดเลยเอาอ่อมแซบกับ อ่อมแซบนี้ตัดกิ่งปักชำได้อ่อมแซบบุษบาริมทางเบญจรงค์ห้าสี ปลูกครั้งเดียวนะ เราจะมีกินตลอดเนี่ย ต้มใส่มาม่าอย่างอร่อยเลย ปลูกเนี่ยนี่ด้วยโสมของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นถ้าปลูกแล้วครั้งเดียวโสมเนี่ยเมล็ดพันธุ์ร่วงตรงไหนถ้าลงบนดินเขาก็จะ เกิดเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเราจะมีโสมนี่บำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี นี่บำรุงสายตาเด็ดไปเลยใส่มาม่าเนี่ยต้มมาม่า ได้ไม่มีอดนะถ้าปลูกพวกนี้นะ เขาตัดกิ่งปักชำติดง่ายแล้วถ้าเป็นดอกเป็นดอก ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ขยายได้ไม่รู้จบ อันนี้เด็ดเก็บไว้ต้นนี้ตัดแต่งไปแล้ว ก็ยังยังยังออกลูกให้อยู่นะเนี่ย ของน้องหนวดเนี่ย เออยังพอแบบติดลูกเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ไว้โรย นี่เน่เน่เน่ ชมจันทร์ชมจันทร์ ชมจันทร์หม่องนี้ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกัน อันนี้ยี่หร่า ยี่หร่าเด็ดยอดปักชำติดง่ายด้วย นี่เด็ดปุ๊บจิ้มปั๊บเดี๋ยวเราจะได้อีกต้นหนึ่ง ใบใหญ่ดีไหม หม่องนี้เขาจะได้น้ำหมักสัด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 เด็ดใบหน่อย นี่ยี่หร่าหอมไป นี่เดี๋ยวเขาก็จะ มีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง ชมจันทร์นี่ตัดปักชำได้นะติดกิ่งอ่ะตัดแล้วก็มาทิ่ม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 ก็ติด นี่ เป็นดอกเป็นดอก คือ สมมติตรงนี้อ่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นนี่ไหมเห็นมีรากไหม กดลงไปนี่ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามงอกแตกมาอีก กดเข้าไป รากจะงอกตามข้อนี่แหละ รกเชียว โอ้ย เหนื่อย อ่ะปลูกกันเข้าไปนะจ๊ะทุกคน ปลูกกันเข้าไปปลูกเรื่อยๆปลูกจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงทำเข้าไป นี่ก็รอลุ้น แฮ่ปลูกมันอยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย เล็บมือนาง อันนี้ ดามอสตุรกี เราจำไม่ผิดหรอก เดี๋ยวก่อน อ่ะถั่ว เดี๋ยวจะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์แต่หลังบ้านที่เก็บไปแล้วก็เพาะไปหลายต้นแล้วงอกเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะเก็บอีก ของน้องจี๊ดให้มานะเนี่ย ถั่วแดง แล้วทีนี้ เดี๋ยวเราบอกกัน ดำออสตุรกีของน้องหนวด เขาจะไม่มีขน เวลาเขาโตเขาจะไม่มีขน เขาไม่ค่อยมีขนน่ะดำออสตุรกีอ่ะ น้องหนวดบอก เราก็เพิ่งสังเกตเดี๋ยวกัน เขาจะไม่ค่อยมีขน ไม่มีขน จะได้สังเกตได้แล้วทีนี้จะได้รู้รู้ว่าอันไหนที่เป็น เป็น อะไรนะ หม่อนเชียงใหม่ ผู้หม่อนผลยาวเนี่ยสังเกตง่ายว้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ยังไม่ให้ดูตอนนี้ ดีใจมากเลย เราเห็น เอ่ ไต้หวันสตรอเบอรี่ติดลูกเยอะ <laughs> หัวเราะทับใจด้วยความสุข โอ้โห เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งกิ่งทำสาวเขาถ้า เดี๋ยวเวลาจะจะตัดแต่งก็ต้องอัดคลิป มะเขือลายมะเขือตอร์ปิโดแล้วแต่ใครจะเรียกนะจ๊ะ ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นที่ให้มาแล้วเราก็ เอาเขาไปขยาย เนี่ยเขามีอาการโทรมๆแบบนี้นะตัดแต่งได้เลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องทำคลิปตัดแต่ง เพราะเราก็จะดูซิว่าจะเอาไหวไหม ถ้า ต้นนี้เขาไม่ไหวแล้วเราก็จะให้ตะไคร้อยู่ ตะไคร้อันนี้นี่นี่ อันนี้เดี๋ยวจะเอาเม็ดไปเพาะ นี่ตะไคร้ นี่นะเดี๋ยวเราจะบำรุงให้ตะไคร้ หม่องนี้แตกกอเยอะๆจริงๆอ่ะเขา พวกใบ พืชกินใบพืชกินหัวอะไรเงี้ย ใช้ น้ำหมักเศษอาหารกับปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้ แล้วแต่ใครมีอะไรก็ใส่ไปนะจ๊ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเริ่มลูกเล็กแล้ว เขาให้ผลผลิตมาเยอะมากแล้วติดดกมาก คือเป็นมะเขือลายที่ติดดก จริงๆต้นนี้นะเดี๋ยวเราก็ทำสาว แต่เดี๋ยวเราก็จะอัดคลิปด้วย สวัสดีคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมคุณหน่อยคนเก่งไงคุณหน่อย อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำขยายไปเยอะมากเลยของคุณหน่อยเนี่ยเนี่ยหูเสือเนี่ยหลายคนเขาก็ไม่ชอบกลิ่นใช่ไหมแต่คนที่ชอบอาจจะชอบ ตัวเนี้ยสามารถช่วยลดไข้ได้ เออไล่แมลงไล่ยุงได้ด้วย เพราะเขามีกลิ่นเฉพาะตัว อร่อยอร่อยกินกับลาบ เนี่ย ยังอร่อยเลยเนี่ยเอาไปใส่ พวก ต้นไม้ที่มันมีแมลงเยอะๆใส่ได้เลย เนี่ยเราก็ใส่ไปเนี่ย เนี่ยหวังว่าจะได้กิน นี่ต้นส้มต้นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ อันนี้ที่ตัดกิ่งปักชำโตดีนะเนี่ย ในย่านางอ่ะย่านางตัดกิ่งปักชำได้นะตัดใต้ข้อแล้วทิ่มเลย ตัดจากยอดลงมาแล้วก็ เอ่อหาข้อจะยาวจะสั้นแต่ก็ต้อง มีที่ปล่อยให้เขาแตกยอดไงเนี่ยตัดใต้ข้อเงี้ยเนี่ยแล้วทิ่มลงดินเลย เด็ดใบออกริดใบออก อันนี้รอรอรอ เดี๋ยวเก็บเก็บ เหนื่อยดีสำลีแปะหัว อันนี้น้ำหมัก สารพัดน้ำหมัก น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์จอปลวก พืชผักมันก็เลยเขียวๆ ให้เขาบ่อยๆเขาก็จะเขียวๆไอ้นั่นจุลินทรีย์ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ยังไม่ได้ทำเลย งานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม นี่ไงสีม่วงสวยไหมล่ะ เออ อันชันสีขาวของพี่ติ๊ดนี่ เอามาโรยๆหวานๆไว้งอกไปเต็มไปหมดแล้วนี่ ของพี่ติ๊ดพี่สุดปราณีวรรกากิจนะจ๊ะ นี่ถั่วถั่ว ถั่วที่เราเอามาโรยๆไว้ มะละกอกินยอด ปลูกไว้กินยอด <laughs> ต้นเนี้ย เอาไว้กินยอด กินยอดอ่อนๆนี่อร่อย <laughs> มันมี คนเข้ามาบอกอะไรเปล่า อะไรอดอยากปากแห้งมากนะมากนักเหรอ ถึงได้กินใบมะละกอ <laughs> คือมันเป็น short video ไง เข้าใจคำว่า short video หลายคนไม่เข้าใจไง เราถึงบอกว่า บางคนเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับ แพลตฟอร์ม การทำช่อง YouTube การทำนู่นนี่นี่นั่น ซึ่งมันเป็น ฟีเจอร์ที่ เอ่อทางแพลตฟอร์มให้เราเล่นกันใช่ไหม มันก็อัด short video สั้นๆ สิบห้าวิ สิบวิ อะไรแบบเนี้ย บางคนก็ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบ ไม่เข้าใจ อันนี้ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไร หรือที่เขาไม่รู้ว่าใบมะละกอมันกินได้ แล้วมาต่อว่าเรา เราก็ไม่ ไม่ว่านะ เพราะว่า ดูแล้วเขาก็ไม่รู้จริงๆ ถ้าเขาไม่รู้เราก็ไม่ว่าหรอก แล้วเขาก็คือ แต่ภาษาในการพิมพ์ของเขา อาจจะตามใจฉันไง ใช่ป่ะ คำพูด ในการพิมพ์ของเขามันก็จะ บ่งบอกว่า คือเขาไม่ชอบ <laughs> แต่บางทีก็หยาบเกิน หยาบคายเกินก็บล็อกไปลบไปเท่านั้นเอง พวกเราอยู่ กับโลกอินเทอร์เน็ต อยู่กับโลกออนไลน์ เราทำช่องเราก็เป็นคนสาธารณะ พอเป็นคนสาธารณะก็ต้อง รอรับแรงกระแทกทุกรูปแบบ รอรับแรงกระแทกทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะมาทำช่อง เตรียม พร้อมได้เลย มันจะมีคอมเมนต์ คือหลายๆคนเขาโดนกันจนชินแล้วอะ ซึ่งหลายคนก็จะเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะต้องโดนแบบนี้ คนไม่ชอบเยอะ ของเรานี่คนจะไม่ชอบเยอะ เพราะเราพูดจาห้าวๆห้วนๆ เราไม่ค่อยมีมีคะขา ไม่มีหางเสียง ก็มีคนเข้ามาด่าเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะเราก็ทำใจมาได้ตั้งนานแล้ว นี่ พฤษภานี่ก็ห้าปีแล้วนะ ยี่สิบแปดพฤษภา ก็ห้าปีเต็มแล้วนะที่ที่ทำช่อง YouTube มาเนี่ย สำหรับช่องหลักนะ ส่วนช่องอื่นๆเราก็ เอ่ออัดอัดทิ้งทิ้งทิ้งไว้ แต่มันก็แปลกดี แสดงว่าช่องมันลอยตัวเนี่ย แบบอัดทิ้งไว้แล้วไม่สนใจเลย มันเป็นช่องที่เราเปิดไว้หลายช่องมาก ทดสอบระบบของพี่ยูเขาด้วย ปรากฏว่า ยอดวิวมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นคือหมายความว่าคลิปนั้นมันลอยตัว พอลอยตัวแล้วคนรักการปลูกเนี่ยจะมาดู คนที่จะมาดูคลิปพวกเราใน ดี เอ็น เอ เดียวกันทั้งนั้น คือคนรักการปลูก เขาชอบเขาก็มาดู แล้วคลิปนั้นอาจจะลอยตัวไปเรียบร้อยแล้ว ยอดวิวมันถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ไปทำแล้วนะ เราก็ไม่ได้ไปลงไปอะไรคลิปทรงคลิปสั้นใดๆทั้งสิ้น ก็มีผู้ติดตามอ่ะ แต่เราแบบทำไม่ไหวแล้วไง มันจะถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องดูแลสุขภาพของเราเอง สุขภาพเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะพวกเรานะทุกคนนะต้องดูแลสุขภาพนะ อย่างที่เราเคยบอกว่า ในการที่เรามองภาพนะมองภาพเป็นเบลอๆไม่ชัด มันอาจจะไม่เกี่ยวกับสายตาก็ได้ สายตาสั้นหรือสายตายาว ต้องไปตรวจให้ละเอียด เหมือนเฮียเราอะไปตรวจก็พบว่าเป็นต้อกระจก ฮะ หลายคนก็หมอก็บอกว่าเป็นเป็นไปตามวัยเป็นไปตามกาลเวลาอะไรแบบนี้ของเราก็เป็นต้อหิน เพื่อนเราก็เป็นต้อลม แต่เทคโนโลยีสมัยนี้ เทคนิคการแพทย์ต่างๆทันสมัยมาก ยังไงสายตาเดี๋ยวก็รักษาด้วยเลเซอร์แป๊บๆ มองใสหมดแล้ว เลซงเลสิกได้หมดแล้ว มันเป็น คือวิวัฒนาการของวงการแพทย์ไง เข้าใจใช่ป่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนไปตรวจเพื่อ เพื่ออะไรป่ะ เพื่อที่จะไม่มีอาการหนักไปกว่านี้ ไปตรวจให้พบ ให้เจอแต่เนิ่นๆจะดี สายตามัว เวลาไปไปร้านแว่นตาเขาอุปกรณ์เขามันไม่นี่หรอก ไม่ถึงลงลึกเหมือนอุปกรณ์ทางการแพทย์ของจักษุแพทย์อ่ะ เพราะฉะนั้นไปตรวจสุขภาพดวงตาสุขภาพร่างกายกันให้ดีๆนะจ๊ะทุกๆคน ส่วนพี่ YouTube มันก็จะเพี้ยนๆอย่างที่บอก แล้วเธอเปรอะเปื้อนไปหมดแล้วตอนนี้มันอ่ะ <laughs> เออ บางทีลงคลิปช็อตวิดีโอไปก็ไม่มีคนเห็นก็มี บางทีลงบ้าบอคอแตกคนดูเป็นครึ่งแสน บ้าบอ <laughs> ไปละ อย่าลืมนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอสู้ไปด้วยกัน ฝากกดติดตามพวกเพื่อนๆช่องเกษตรพวกเราด้วยนะ มือใหม่หัดปลูก ถ้า รักการปลูกก็ลงคลิปไปทำไปเรื่อยๆทำด้วยใจรักนี่แหละดีอนาคตข้างหน้ามันก็มีลงมีเหรียญเข้ามา เชื่อเรานะทำตามกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ทำตามกฎหมาย แต่ตอนนี้เรามั่นใจว่ามันน่าจะไปแก้ไขอัลกอริทึมอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะมันทำให้เหรียญ ลดลงแต่ถามว่าเหรียญขึ้นไหมขึ้น แต่มันขึ้นช้าเท่านั้นเอง แต่เหรียญก็ยังขึ้น แต่มันจะช้าเราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไปหาทำมาหากินแบบอย่างอื่นดีกว่า ถ้า ไม่รีบใช้เงินนะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราต้องใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเราก็ทำมาหากินของเราไป อาชีพหลักมีอะไรก็ทำไป อันนี้ก็อยากให้ทุกคนปลูก เดี๋ยวเราจะต้องอันนี้เป็นน้อยหน่าที่เราปลูก ปลูกไว้ในกระถางเพื่อที่จะเอาใบ ใบเข้ามาทำน้ำหมัก เนี่ยเอาซื้อเม็ดมา อันนี้น่าจะเป็นอะโวคาโด หรือเปล่า อะโวคาโดอันนี้อะโวคาโดแน่นอนอ๋อใช่แล้ว นี่ เนี่ยน้อยหน่าเนี่ย เอามาทำน้ำหมักปลูกไว้ไปซื้อกินไปซื้อมาแล้วเอามาเอาเม็ดมาบนหวานเอาโรยไว้ในตะกร้าแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยตะกร้ากระถางแล้วก็เด็ดใบพวกเนี้ยเอาไปหมักหมักใส่ ในกระถางช่วยฆ่าแมลง ในดินฆ่าไข่ เหายังตายหมดหัวอย่างที่บอก ไปแล้วทำงานก่อน สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ไม่ค่อยไม่ได้ร้องเพลงมาหลายคลิปแล้วเนี่ยมองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภา ลมโบกพริ้วโชยมาใจผวาลอยเลื่อน ระทมระทวยระทึกหรือไทยไรเพื่อนใจนึกอยากเป็นเดือนมีดาวล้อมเกลื่อนรอบกายเดี๋ยวเอาดินมาใส่นี่ดีกว่า เดี๋ยวเอาดินมาใส่ในนี้เอาเติมในนี้ ไปละ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ